แน่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอนัน ไอ้เต้านี่มันรู้ทันตลอดนะเต้านะ รู้เลยว่าเขาจะถ่ายกันนั่งลงเรียบร้อยเลยทีเดียว อืมอย่างนะคะว่าเป็นหมาดื้อเนาะโอ้ย หูปานคนนั่นน่ะเนาะโอ้ มันคักหลาย มันหันเล่นอยู่ดีถือกล่องอยู่กันนั่นแหละ นั่งโลด นานนานไม่ทำกันแรงนะลูก พี่ตังก็อย่าจิกน้องแรงหลาย บ่จิกแห้งเรามีแต่เสียงอะนะ แม่นนะเจ๊เป็นได้พี่ตังเฮ้ยพี่ตัง สงบสติอารมณ์ก่อนลูก สงบสติอารมณ์ด้วยเหรอเออ เอ้ยบอกว่าอย่าใช้เสียงน้องมันกลัว อืมเอาเข้าไปเอา โอ้ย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  ถลายเลย ถีบน้องแรงแท้ นั่นมันกลัวแล้วนะมันกลัวแล้วนะ พอได้แล้วพี่ตังอ่ะ โอ้ยทั้งอยากเล่นทั้งอยากห้องไม่ อยากขู่น้องที่ล่ะ เห็นไหมล่ะอ้วนมันเรียบร้อยเห็นไหมเป็นหมาเรียบร้อย <laughs> ห่านแน่ห่านแน่ ดื้อตาเศร้าตาเซี่ยวนะสูเนี่ย เปลี่ยนนะเป็นหมาดื้อน้อยนึงอ่ะว่าคือบ่โอนเห็นกล่องมันจะเศร้าดื้อเลยอ่ะ <laughs> น่ะน่ะ แม่นี่แหละพาลูกดื้อ เอ้ย อย่าเล่นแรงแม่ดิก นั่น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  ไม่เล่นแรงพอแล้ว พอแล้วเอาเอาไปกัดยังเลย เขาเรียกว่าเล่นเลย ไปแล้วหนีแล้ว <laughs> ไปแล้วอ้วน โอ้ไม่เล่นเหรอโอ้ไม่อยากเล่นเหรอโอ้ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ดื้อ ไปแล้วเว้ย
เปลืองพัดลมอีก
เดี๋ยวก็ไปขอพัดลมย่าอีกแหละ โอ้ก็ไม่เล่นแล้วโอ้เล่นนิดเดียวเหรอ แม่เช็ดตาให้โอ้หน่อยล่ะโอ้อีอีอ้วนไปไหนวะ <laughs> อีอ้วนหายไปแล้ว อีอ้วนหายไปไหนโอ้ไปชิงกระจ่อง <laughs> ชิงกระจ่อง ไปแล้วมันไปแล้ว มันหนีไปเลยคนนี้ ไปแล้วมันโดนลุมเมื่อกี้ไง โอ้โอ้ก็ว่าอยู่เหรอทำไมพี่แว่นหนีล่ะ เพิ่นพากันโตหน่อยจะมาหึงกันแล่นตำกันคืองัวคือควายนี่ โอ้ยไปฉี่ทับพี่เหรอลูก นู่นไปหน้าบ้านแล้ว หนูไปเหี่ยวทับเอื่อยเพิ่นติ อืม ไปหาที่อื้อเปล่านั่น มันจะไปอื้อดิ โอ้ต้นกล้วยออกหน่อเยอะเลยเนี่ย ถางยังไม่เสร็จเลย โอ้ยว่าอยู่ เพิ่นมาอื้อ เอ้ยไม่ไปส่องนะลูก โอ้ ออกไปดิ สังกะสีมันจะบาดปากหนูแล้วถอย เอาหยังบังไว้กับอยู่นะสูนี่ ไปส่องเบิ่งพ่อเจ้าของตัวมันเดี๋ยวพ่อเจ้าของอะ <laughs> มาเร็วๆลูกปะ โอ้ยอ้วนมันอื้อๆแล้วน่ะ โอ้ไปอื้อยังลูก โอ้ มาริโอ เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะได้ก่อกำแพงขึ้นแล้ว หางบประมาณก่อน ไปเร็วๆ บักอ้วนมันจะจิ้มตาเว้ย ไปเร็วๆลูกไป อ๋อ มันจะทิ่มตาหนูนะ ถอยหน่อย เห็นไหมน้ำแหลมนี่มันจะทิ่มตาไปเร็วๆ มาริโอ ไปหาสักกะสีมาใส่ใหม่อือหนีขั้นเขียว ไปลูกไป โอ้บ๊อบบ้าละใจร้ายกับโอจังเลยล่ะ ไม่ให้ส่องอ่ะโอ้มาส่องตรงนี้ก็ได้ล่ะ อ่าพ่อใหญ่ปงเลงมาแล้วลูก พ่อใหญ่ปงเลงมาแล้ว ให้แม่ช่องนั้นเนี่ยโอ้ แม่ก็อยากเห็นสามีเก่าแม่เฮือนนะ <laughs> เขาอยู่ไหนโอ้ยจะไปส่องเขาทำไม นู่นตาตามาแล้วไปเร็วๆ โอ้ โอ้นู่นตาตามาแล้วไปเร็วๆนู่นพี่ตังอยู่โน่น ไปเร็วๆ ไปเร็วๆอ่ะเร็ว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  มันดื้อเว้ย ปานจะเห็นเขา ไปดีกว่า <laughs> เอาเอาเอา จะกินน้ำเปล่าลูก ไปแล้ว พี่ตังกินน้ำหรือยัง ตังก็จะกินน้ำแบบหมดไปเลยอ่ะตังน่ะมักหมดน้ำเลยล่ะ มันจังแซ่บแบบว่าเนี่ยนะกินแนวนี้มันแซ่บแห้งเลยเนี่ย อืม คือแซ่บแบบว่าถึงน้ำถึงเนื้อจริงๆเลยโอ้หมดเอาเอาเอาหมดเข้าไป <laughs> เห็นว่าเนี่ยมันแซ่บมันก็ต้องไอนิดนึงอ่ะโอ้ย จามพร้อมโอ้ยหยังนี่มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ แล่นเมื่อยก็เป็นจั่งซี้แล้วเป็นไดล่ะถือคาลุ่มซะบ่ลูก ไม่พี่ตังไงเฮ็ดให้แว่นแห้งโพดเลยแว่นเอ้ยบ่อยากเล่นนำเลย มาขอพัดลมใหญ่ซะก่อนน่ะ แม่กวาดหยังอ่ะลูก ไปดูดิ แม่กวาดอะไร มาไปอะเดี๋ยวพวกนี้จะลุ่มแว่นนะโอ้ยแว่นฮ้อนแห้งอ่ะโอ้ย อากาศแห้งฮ้อนแห้งมายำแว่นแห้งๆอ่ะแว่นอะเจ็บโตไปเบิดแล้วอ่ะ แบบนี้ฮู้แบบนี้ว่าเล่นน้ำมันดีกว่าแหละมีแต่ผู้เล่นแห้งๆแม่ไม่ใช่แม่ <laughs> ไปซักผ้าช่วยแม่ไป ว่าเดี๋ยวแม่สิย่างไปหาบักโอ บักโอนี่ไสวะ โอ้บักฮุงยาวตัวนี่ เอาอุ้ย คือเฮ็ดลูกแห้งแต่หญิง แล่นมากระโดดซูบโดด นั่นนั่น ไปแล้ว <laughs> มันไปฟ้องยายมันแล้วนะมันไปสิล่ะ ไปสิล่ะมันไปหามันติล่ะหา ไปเวลากล้าบ่ น่ะมันไปยืนอยู่ใกล้ยายมันฉลาดที่สิตาย <laughs> มาทีละแม่นะ <laughs> มาทีละแม่ยายอยู่นี่มาเร็วๆ <laughs> บ่รอดบ่รอดบ่รอด บ่รอด <laughs> อืมจะกัดลูกแรง อืมเออ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูมะละกอนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้มะละกออะไรไม่รู้ยาวๆ แวบแวบ อ้าวเธอทำไม ตรงนี้มันหักลงอะ <laughs> โอ้ใบมันหักลงเดี๋ยวเอามีดมาซอยออก <coughs> ดูต้นนี้นะครับ เตี้ยๆแต่ดกมาก โอ้ตาตาเอาไม้มาดามไว้แล้ว เนี่ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวต้องเอามีดมาฟันออกแล้ว ข้างหลังจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ให้เด็กน้อยมาวิ่งเล่นตอนกลางคืนนะครับ <laughs> เนี่ย อุ้ย อันนั้นลูกเดียวก็มี แว่นนะมาหาพัดลมอีกและติแว่น แว่นนะฮ้อนนะมีแต่คนยำแว่นเด้อเห็นว่าแว่นตาฮักก็ยำเอายำเอาเลย <laughs> แว่นก็ตาฮักอีหลีนั่นแหละ จอบหยังบัดนี่ ฮะ จอบหยังลูก จอบนอนนี่แหละสิมาถามดูลายนี้ใกล้ๆเลยนะ พี่ตังจอบอะไรอะลูกเอ้า จอบเง่าจะกอง คูบเง่าจะกองเราบัดเนี่ย ฮะ
แมงวันหรือเปล่า
แมลงวันมั้ง ไอโอไปไหนอะไปเรียกมันมาเร็วๆ ไอ้นั่นมันเล่นละครเก่งใช่ไหมลูกฮะ พอไม่ถ่ายคลิปนะวิ่งเชียร์ พอถ่ายคลิปแล้วนั่งลงเคยเห็นบ่หมาแนวนี้ <laughs> เวียนมือแห้งเลยอยากจะมาไก่ได้พี่ตัง โอ้ยก็สิมานั่งเจาะคักแถวบัดนี้เอ้า มึงไปดมเขาเดี๋ยวเขาตกใจก็จะสวบคนเดียว พี่ตังใจดีก็แว่นอยู่แหละ <laughs> นะนั่งกับว่านั่งลัดหนาน้องเดี๋ยวเขาก็สวบขึ้นน่ะ ไปหาบักอ้วนดีกว่า
หมามันไม่ติดคนจริง
<laughs> บักอ้วนไปไหนอ่ะเนี่ย มาริโอ มาริโอโอ้ยบนไปซ่องอยู่หรอบ่เนาะ นั่น มาริโอ มาส่องทำไมลูก แม่ดิกเนี่ยตัวดีเลย ไปไหม มันจะแท่งตาห้วย เบิ้งจะไปหาแนวมาปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ